เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามีคนใส่เสื้อจากร้านแป้งบอยเยอะแค่ไหน สรุปว่าไม่มีใครซื้อเสื้อแป้งบอยเลยค่ะ ไปซื้อกันด้วยนะทุกคนได้โปรด
เล่นกับเพื่อนเถย
<laughs> อีกล้องเยี่ยมอีอยู่มาดูอีกล้องเราเยี่ยมมาก
วันนี้เราอยู่กับเพื่อนเทยเราอยู่กับเพื่อนเทยกัน
วันนี้อยู่กับเพื่อนเธอกันนะคะ
แล้วทำไมหัวมึงมันแบนข้างเดียว
เออ
เหมือนจานข้าวหมาเลย
เฮ้ยอันนี้ทำไมมันมีห้องแยกแล้วอ่ะ
Chapter 2
chapter 2 ไงอีก
อ๋ อลืมกูเป็นคนชวน
เออ
ลืมเลย
มานั่งนั่งนั่ง
มา
นั่งกินชาบูกันดีกว่า
นั่งนั่งนั่ง
ไอเดี๋ยวนะไอเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมาใครเนี่ย ก็อยู่กับกูกันดีๆโรบอกซ่าไอ้โรบอกเสียสคูล
ใครวะ โรบอกซ่า
ฉันอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ย มันไม่ได้ใช้ไม้กางเขน
เฮ้ย EBF ไอสัตว์ไอ้กล้องมายืนมุมห้องนี้ถ่ายปกดีกว่าเอ้ยหลบดีคนนี้หลบดีอะไรมึงเนี่ยกูจะถ่ายเอ้าไฟดับอีก เอานี่มาแล้วตอบให้ดีนะเอ้าโรบอกสร้างตอนไหนอ๋อต้องตอบคำตอบมึงอย่าไปทาสีบัวนะ
เอ้าไอ้เหี้ย อย่าเพิ่ง
ว่าตกใจเสียงควยอีเหี้ย
อะอะไรคืออันนี้ตอบนี่ตอบนี่ตอบนี่6นี่ 6 1 1 1คูณ6เท่ากับ6
เออ
6 6นี่กูเต้นถูกแมปไหมเนี่ยเราอยู่ที่ไหน กัน
Where are we
กูต้องตอบในโรงเรียนหรือว่าโรงเรียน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 มีคำตอบอีหมิวด้วยสัส
โรงเรียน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  มี
มีปีศาจในห้องนี้ไหมเอ้ามันมีตอบ
มีไม่มีมี ตอบไหนก็ไม่ต้องบอกมึง
ทั้งเรื่องรู้เลยมีกับมีอ่ะ เฮ้ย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 เป็นผีไปแล้วบิลลี่ฉันกลับ
ว้าย หรือว่า
เออ
มาหาแกแล้ว
บิลลี่
เดี๋ยวอุ้ยสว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 ย
อ๋อตัวเดิมตัวเดิมว้ายว้าย
เอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยมันตีกูมันตีกูมันตีกูมันตี
ว้ายมันเลงกูทำไมมึงเลงกูล่ะ
ฝั
ฝันร้าย
นร้าย เอ้ย
เฮ้ย
วันที่23กันยายน1981
ว้ายอาบน้ำ
อะไรอ่ะ โอ้ยแล้วมันไปไม่รีบมันมีวิ่งโหมดเตะปะเตะคนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออโบติอ่ะ
ไม่มี
ไล่นะโมตัสสะนะโมตัสสะเดี๋ยวให้กุญแจเว้ยกุญแจโลอีกแล้วอะกุญแจโลอีกแล้วเอ้ยมาแล้ว
โอ้ตายอีกแล้ว
เฮ้ย
บิลลี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีผีตัวใหม่อยู่ในนี้มีคนถูกขังในนี้สวัสดีทิมมี่รู้สึกยังไงบ้างวันนี้อ๋อเขาเป็นคนที่โดนผีสิงผมอยากกลับบ้านคุณยังกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้ทิมมี่คุณต้องได้รับการรักษาก่อนปล่อยฉันไปมันมาอีกแล้วไอ้ปีศาจมันมาอีกแล้วทุกคน
ถูกขังแล้ว อาคิมี่ เฮ้ย เฮ้ยหมิวหมิว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทิมมี่กับใครเนี่ยไอ้สัตว์ผู้เคราะห์ร้ายคนใหม่เฮ้ยสวดทิมมี่
เอาไอ้เหี้ยกูเอา
เฮ้ยกูอยากขึ้นน่วงอ่ะอุ้ยเอาทิมมี่หายไปแล้วเอาทิมมี่ เฮ้ยทิมมี่อุ้ยเจ็บกันหมดอุ้ยใครโผล่จะโหลดขึ้นจะโหลดอีหมิวคือแบบซูมอ่ะโอ้
ไปไป
ภาพดำ
my god ฉันต้องพาเขากลับมาเขาหนีไปแล้วทิมมี่หนีไปทิมมี่ฉีก
อย่า
เออทุกคน
จ๋า
พวกแกเคยได้ยินเรื่องนี้ป่ะ
เรื่องอะไร
ว่าถ้าเราออกมาเนี่ยคือวันที่13เดือน13ปี2013 ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
เฮ้ย โรงเรียนเหรอทำไมเขาต้องมาที่โรงเรียนด้วยอ่ะ
มาเข้าประตูนี้ อาจจะเป็นศิษย์เก่าที่นี่ก็ได้
หรืออาจจะมีบางอย่างที่เรียกเขาให้มาที่นี่ก็ได้
กูนี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย
มึงข้างในดิ
เฮ้ยข้างในใครอ่ะ
อุ๊ยอะไร
ต้องไล่ผีออกไปเหรอ
มีผู้ชายกับผู้หญิง
แล้วทำไมผู้หญิงล็อกอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่
อ๋อเขาอยากมาเยี่ยวเปล่าจริงๆแล้วอ่ะ
อุ๊ยมีมีด
เฮ้ยมีด
นี่ทางอะไรทางเข้าเหรอ
อ๋อ
เออ
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยมันสีแดงหมดเลยอ่ะมีกะโหลกข้างในด้วย
โต๊ะหมู่
นี่ไงกะโหลกซ่าบ้าโหดอะไรอ่ะโอ้ยมีไก่ผีสิงอยู่ในไก่
อุ้ย โบ
อุ้ยกุญแจ
Girl Bathroom
ห้องน้ำผู้หญิงอุ้ยทำไมอันนี้ห้องนี้มันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะมันมีแบบรอยบูชายันด้วยอ่ะอุ้ย
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประต
ห้องน้ำหญิงอุ้ยอะไรข้างในอุ้ยโอ้โหสีแดงเลย
ู เปิด
อุ้ยมีคนตายอุ้ยมีกุญแจอยู่ที่ศพ
เดี๋ยวนะ โอ้ยไปเรียนประวัติศาสตร์กันเถอะ
เออไปเรียนประวัติศาสตร์กันดีกว่า history อุ้ยเรียนต้อง
ไป
อุ้ยมี
สวดปะสวดอิติปิโสอิติปิโส
สุดเย่เย่อุ้ยอุ้ยกุญแจ
กุญแจ เล่มใหม่ห้อง English ห้อง English
กุญแจดอกใหม่ไหมอะมึงเล่ม
เออกุญแจ
อังกฤษอังกฤษเย
English
่
Let's study อุ้ยหูเติมคุณได้ยิน
อุ้ย บอ
ประตูปลดล็อกแล้ว
เสียงประตูปลดล็อกแล้วประตูอะไรไม่เห็นได้ยินเลย อุ้ย
เอ้า
ไฟดับ
อุ้ยกูเห็นพวกมึงชัดเลย
อุ้ย ใครกระซิบอะ
อุ๊ย ICU
อะไรฉันเห็นคุณ
I see you what
อุ้ยอ๋อไม่ใช่ตกใจ อีไม้กางเขนอีหมิวนึกเป็นคน
ประตูนั้นหรือเปล่า
เออประตูนี้ปะเฮ้ยใช่
ประตูนี้ปะ เออใช่อ๋อ
อุ้ย
อุ้ย
ห้องยิมห้องยิมห้องยิม
what
ห้องยิมอุ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยสวดไล่อะสวดไล่ก่อนอ๋อ
อ๋อ
มันห้าใส่เราอะประตูปลดล็อกแล้วเอ้าเราต้องสวดน้ำต่อไม่ต้องแล้วเนาะ
รอกูด้วยอ้ายอ้ายกูตาย
โอ้ยน่าช่วยเหลือสุดๆ
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
บานิชัวโอ้โหจะโหลดมึงกันบังแบบบังเลยเอ้ยอุ้ย
อืมเฮ้
อุ้ยโลนาลิซากับคุณพ่อนี่ใครคุณเป็นใครเนี่ยฉันมากับวาติแกนมีบางอย่างที่
ไม่
แปลให้หน่อยดิกล้องคุณเห็นทิมมี่ไหมทิมมี่เหรอ ก็เห็นนะเห็นตรงไหนอะบอกหน่อยดิแต่เขาไม่ได้มาโรงเรียนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะฉันคิดว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่าง <laughs> มึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยจริงเหรองั้นคุณต้องหยุดสิ่งนี้ได้แล้วหยุดสิ่งนี้กันหยุดสิ่งนี้อุ้ยไฟดับ
อุ้ย
พระเจ้าช่วยมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
มึงทำไมมันมีไฟกูมันแปะอยู่
เพราะว่าผี
<laughs> คุณมาได้ถูกเวลาจริงๆเฮ้ยว้า
ว้า
เฮ้ยน่ากลัวฉากที่สอง
ตกใจ แอค2 แล้วกับดักแห่งความตายอุ้ยทำไมกูติดอยู่ในโลงศพอะเล่นในแท่งไม้
กับดัก สวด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 
มึง
โอ้ยอ๋อ
สวดสวดนั่น
โอ้ my god
เราต้องออกจากที่นี่เติม
จากที่นี่แล้ว
เราต้องหยุดสิ่งนี้ให้ได้
เติมเติมเติม
ดูดิมีคนต่อแถวแบบเฮ้ย
เออว่ะหูยเหมือนมันมาเฟียเลยอะ เอาแล้วมึงหันมามองกูพร้อมกัน <laughs> อุ้ยพากลัว
ปากลัวปากลัว
โอ้ยบ้ากลัวตัวเย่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 
เย่ เย่เย่เย่ อุ้ยตกใจเสียงอ้าข้างหู
เสียงเหมือนอาการกูตอนนี้ไอ้เหี้ยหาวนอนไอ้สัตว์
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
มีคนรอมึงแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ผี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 ยักษ์ไททันไททัน
อ๋อโอ๊ยอุ้ยต้องซ่อนต้องซ่อนต้องซ่อน
จริงเหรอก็
ก็มันมีพุ่มให้มึงเห็นอะเห็นปะ
มึงก็ดูไม่เห็นกูนะ
มัน
เออ
เฮ้ยเพลงบิ้วอย่างงี้คือเห็นแล้วหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยรูปปั้นยักษ์รูปปั้นปีศาจ
เห็นได้ทำอะไร
อย่าบอกว่าต้องเข้ามันได้มันเขาวงกตนะมึงตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวนะกูขอแพ้
เออไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> กูพยายามแล้วกูพยายามแล้ว
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
108วิธีแฮก
<laughs> hack map เฮ้ยที่ไหนเนี่ยลานกว้างนี่ไงสวดน้ำ
แน่นอน เฮ้ยเฮ้ยมิวมิว
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ฮะฮะฮะอ๋
ลาก่อน
<laughs> เอาสบาย
อ
เฮ้ยสัตว์นะ
ฮะ
โอ้ยเฮี้ยมากเลยสัตว์ hack map สัสๆอ่ะจะดีหรอ hack map อย่างงี้โอ้ยยังไม่เดินกันเพลินเลยสัตว์โอเคเติมแล้ว
เฮ้ยผีไปทางมึงนะ
จริงเหรอ
เออ
เอามาเลงกูเฮ้ยบักบัก
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยมึงผีมันมองกูเว้ยมันบักกูมันบักกูเห็นไหม
อ๋อ
ว่ามึงไปเลยกูรอให้กูรอให้มึงไปกันเลย
โอ้ยเฮี้ยมาก โอ้ยเฮี้ย hack แบบนี้โคตรเฮี้ยอีกก็ไปจุดอีกอันนึงดี
สนุกปะกับการมา
สนุก
สนุกสนุกสนุก
นั่งทำแบบคนอื่นอย่างนี้แต่คนที่ทำไม่สนุก
ไม่สนุก
สนุกด้วย
ด้วย
ด้วย
แดงละสาม
นี่ไงนี้อันที่สี่
เจอสุดท้ายแล้ว
โอเคใครก็ได้ช่วยกูทีว่ากูต้องไปที่ไหนถึงจะเป็นรูปปั้นกูหลงแล้ว อุ้ยเสียงโอ้เชิร์ตเอากล้องนี่ไงอ๋อนี่ไงมันจะมีหอคอยใหญ่ๆนั่นปะใช่ไหม
โอ้เชื่อ ใช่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 
เราต้องตามหอคอยไป
กูว่าตรงนี้แหละ
มั่นใจเหรอกล้องไม่ใช่มันทางกลับเปล่า
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่เอาเลย <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงหมีอยู่ไหนมันต้องแอบแน่เลยมันเงียบอย่างมัน อ๋อ <laughs> เห็นละอุ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> ลง
อ๋อ
ลึกลงไปเรื่อยๆ
เขาคือแผนของฉันแหละ
แอค3แล้วอุ้ยเร็วจัดแซบแบดคืออะไรแซบแบด
แอคสาม
อุ้ยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย
มันตาย
สวดอุ้ยอุ้ยไว้
ประตูล็อกเออ
เออ
เฮ้ย
มันก็สวดกันไม่แบบไม่ตกใจอะไรกันเลยเหรอคาดหวัง
สวยสวย
เมื่อเพื่อนรัก
กับคุณอยู่อ้าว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 อุ้ยทางอุ้ยไว้แซบบัด
เออ
แปลให้ด้วยมึงเอานี่มาได้ปะเอานี่มาด้วยได้ไหมหมิวเอาแม่งมาดิเอาเป็นตัวประกันเถอะนี่กูเป็นตัวประกันมึงเห็นไหมยิ้มทำไมยิ้มมากมั้งเหรอนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ยท่าน principal หมายมันแปลว่าอะไร
เอาเพื่อนมึงตายแล้วเพื่อนมึงตายแล้ว
principal อ๋ออุ้ยไฟดับว้าย
เอ้า
เปิดประตูด่วนอ้ายประตูล็อก
ฉันคิดว่าแกยังไม่เข้าใจใน
อ้าว มึงดูเพื่อนมึงก่อนไหม
พื้นที่ จุดยืนของแกนะ
มึงดูเพื่อนมึงก่อน
<laughs> คุณทำอะไรกับทิมมี่อะทิมมี่อย่างนั้นเหรอ
เนี่ยทิมมี่มึงตายแล้วเนี่ยมึงเห็นไหม
แกจะได้เขาไปถ้าแกต้องการแต่แซบแบดเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแซบแบดคืออะไรอุ้ยทิมมี่มาแล้วทิมมี
วาดสั่งเลยเหรอเฮ้ย
่ที่ถูกสิงอยู่สวดอิติปิโสอิติปิโสอิติปิโส
สวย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 
สู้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 ว้าวว้าว
ผีหลุดแล้วไอ้ตูว้าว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 
ไม่ใช่อาจารย์
เฮ้ยอะไรขยะอุ้ยปีศาจ
โอ้ยมันมาทุกที่มันมาทุกทางมันมาสนากลัวมันมาให้เราไม่เตรียมตัว
เขาไม่ใช่ตัวแทนแห่งความมืดไม่เอ้ยผีตัวใหญ่แต่คุณอาจจะพาเขาไปที่ที่นั่นได้นะ
เฮ้ยเพื่อนดิ้นเพื่อนดิ้นโอ้
แล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีไอหมิวไอหมิวหมิวหมิวมิว
โอ้ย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 โอ้ ช่วย
เฮ้ยช่วยมิวช่วยมิวไอ้กล้องช่วยมิวช่วยด้วย
กูช่วยอยู่
ไอ้มิวก่อนไอ้มิว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยโอ้ยรอดแล้วอ่ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
อุ้ยมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมามันเอาไอ้กล้องมันเอาไอ้กล้องมันเอาไอ้กล้องเฮ้ยไม่เอาทุกคนเลยนี่หว่ามิวระวังมิวมิวโอ้โหมิว3ตัวเลยอย่าตายทุกคนอย่าตายนะอย่าตายต้องเกิดใหม่ใช่ไหมคิดว่า
ไม่เกิดเฮียโอ้ยกูรู้สุดแล้วกูรู้สุดแล้วกูรู้สุดแล้ว
มิวไปไหนอะ
ดูสูตรกูสิ
สูตรมึงอยู่ไหน
สูตรมึงสู้สูตรกูได้ปะ อยู่มึงกู
ได้โปรดพระเจ้าช่วยท่านหลอดเอาความแข็งแกร่งมาให้ฉันกำจัดคืนฝันร้ายอย่างนี้ทีเขาไม่ปกป้องแก้หรอกวันสปาปิโตจะเริ่มขึ้นนะบัดนี้
เฮ วาสปะปิโต
ไม่รู้แปลว่าอะไร โอ้ยโอ้ยวายอีกกล้องโดนมีอีกกล้องโดนอีกกล้องโดนมันเอาอีกกล้องอีกกล้องมา
ไว้ ว่า มันเอามึงเอาเพื่อนกูไปได้มึงเอากูไปแทนเพื่อนกูได้แต่มึงอย่าเอาเพื่อนกูไประฆังดีคนต้องตีก็ต้องดังระฆังไม่ดังควรต้องตี
เออ วาย
อ่า
มึงเหมือนกูมันจะใหม่เรากูมันจะใหม่เรากูมันต้องใหม่
มันมาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาไม่ใช่รอบนี้ principal แทนต้อง
อุ้ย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 
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
กำจัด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 คนนี้กำจัดลุงกำจัดลุงว้าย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 มันหัวร้อน
มึงกูตายกูตายกูตาย
มึงอีกกล้องตายเหรอ
ยังนี่กูอยู่ตรงนี้ปลอดภัยสุด
เออนี่มิวมาฟาร์มนี่ฟาร์มนี่ฟาร์ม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 ว้ายไอ้อยู่ตา
โอ้โหรอดนะเว้ย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไอ้กล้องมาช่วยยิงช่วยมาช่วยตีโอ้ยโอ้ยมิวไม่นะมิว
เร็วเร็ว
ศรัทธาของฉันแล้วอะไรอีนี่เอาไงกับมันเนี่ย
เออปล่อยมันไป
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยไอ้มิวมันเอาไอ้มิวไปแกเป็นของฉันแล้วมิว มิวมันเอามิวไปแล้วไอ้มิว
บายบายนะทุกคน
กำจัดมันกำจัดมันได้ปะอะไรอะอสโดพาตรีเอสโพสมีพราตีอะไรอะบีกอนกลายเป็นปีศาจซะ
ฉัน
อ้าวมึงเป็นปีศาจแล้วมึงจะให้ไปอีกรอบเหรอเนี่ย
เราจะเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งไอ้มิว
อ้าวหมิว
เอา
อ้าว
หมิวเอาหมิวมึง
อ้าว อ้าว
แล้วมึงก็ยังเหลือไอ้นี่ก็ยังเต้นอยู่นะ อะไรวะเนี่ยมิว
ตามไปสิ
มึงยังอยู่ไหมมิว
มึงยังอยู่ไหม
ไอ้
มึงยังอยู่
ไป
ไหม
งานเรายังไม่จบเพียงเท่านี้หรอกไปเราไป
ไป
กูกลัวทำไมกับเพื่อนกูดีอะ
ท่านมาดูกูก่อนเหรอ มึง
หน้าหงายไปแล้ว จบแล้วเย่
มันมีตอนจบหลายตอนนะ
จบแค่นี้จบแค่นี้ก็เฮียพอแล้วโอเคทุกคนก็
ก็กูเห็นอยู่มันมีการ
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์กันด้วยนะคะแล้วเราจะมาเจอกันใน part ที่ 3 กันต่อนะคะถ้าเขามี chapter 3นะต้องมีอยู่แล้วแหละเราเจอกันใน chapter 3ไปแล้วเจอกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับไปแล้ว